ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จากทีแอล บาย ซึโยอิ
เตรียมปะทะใหญ่แน่แม่ทัพภาค2 พักเฝ้าชายแดนเขมรบินด่วนลง3จังหวัดชายแดนใต้เฉพาะกิจทหารพรานพร้อมบุกล่าโจร กองทัพไทยส่งสัญญาณชัดค่ะเตรียมปะทะเดือดแม่ทัพภาคที่2พักชายแดนเขมรโดดข้ามฝั่งลงใต้งานนี้ทหารเอาจริงแน่นอน ก่อนจะไปรับชมข่าวอย่าลืมกดติดตามช่องทางของอ้นที่ปรากฏที่หน้าจอด้านล่างเอาไว้ด้วยนะคะซึ่งอ้นจะมาเล่าข่าวสรุปประเด็นข่าวในรอบวันที่ทาง The Critics และก็รวมถึง Thailand Lover ได้นำเสนอไปในช่องทางนี้ค่ะไปติดตามกันเยอะๆนะคะอย่างที่ทุกท่านทราบกันนะคะว่า3จังหวัดชายแดนใต้ปัตตานียะลาและนราธิวาสกำลังร้อนระอุแล้วก็ยกระดับความอันตรายถึงขีดสุดหลังกลุ่มกบฏโจรใต้พยายามสร้างสถานการณ์ก่อความวุ่นวายแบบไม่ไว้หน้าใครความรุนแรงทวีขึ้นเรื่อยๆค่ะตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นการลอบยิงทหารเจ้าหน้าที่ขาป้อมรักษาความปลอดภัยการวางระเบิดแทบจะวันเว้นวันล่าสุดรุนแรงไปถึงยิงพระเณรรวมถึงคนแก่เด็กหรือแม้แต่คนพิการก็ไม่เว้นป่าเถื่อนจนเกินให้อภัยค่ะ ทำให้ทั้งในโลกออนไลน์หรือแม้แต่ในวงข่าวของหน่วยรบพิเศษเกิดความโมโหค่ะจนถึงขีดสุดไฟใต้จึงเป็นปัญหาระดับชาติอันดับต้นๆที่รัฐบาลควรจะต้องรีบเข้ามาแก้ไขไม่ควรที่จะนิ่งเฉยปล่อยผ่านค่ะถึงอย่างไรก็ตามนะคะในความเงียบของภาครัฐก็ยังได้เห็นสัญญาณการขยับตัวของกองทัพที่ค่อนข้างจะส่งสัญญาณชัดเจนค่ะว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นแน่ๆในช่วงของวันที่ 7 พฤษภาคม 68 ที่ผ่านมาค่ะนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้เข้าพบกับนายอรุณบุญชมจุฬาราชมนตรีเพื่อหารือรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะในการแก้ไขปัญหาชายแดนภาคใต้ที่สำนักงานจุฬาราชมนตรีในวันเดียวกันค่ะฝั่งของกองทัพที่นำโดยพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกนำคณะผู้บังคับบัญชาของกองทัพบกเดินทางลงพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อประชุมหารือข้อราชการร่วมกับหน่วยงานด้านความมั่นคงเจ้าหน้าที่ทหารและตำรวจในพื้นที่ณกองบังคับการหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสค่ายกัลยาณิวัฒนาตำบลกะลุวออำเภอเมืองนราธิวาสจังหวัดนราธิวาสโดยมีพลโทไพศาลหนูสางแม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคที่ 4 ต้อนรับและที่น่าสนใจเป็นพิเศษนะคะก็เห็นที่จะเป็นทางด้านของแม่ทัพกุ้งพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาค 2 ที่รับผิดชอบพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งหมดค่ะซึ่งเราทุกคนก็ได้เห็นการปะทะคารมจนนายพลเขมรเนี่ยถึงกับตัวงอเป็นกุ้งค่ะแม่ทัพสายบู๊คนนี้นะคะน่าสนใจในวันเดียวกันนี้พลโทบุญสินก็พักการดูแลชายแดนเขมรค่ะบินด่วนลงไปที่พื้นที่3จังหวัดชายแดนใต้เช่นกันค่ะ เป็นการมาโดยการให้กำลังใจกำลังพลของเฉพาะกิจทหารพราน 22 ที่ปฏิบัติงานในพื้นที่อำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีค่ะ พร้อมกับให้โอวาทแล้วก็มอบแนวทางในการปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ แล้วก็มอบสิ่งของบำรุงขวัญให้กับกำลังพล แทนกำลังใจแล้วก็คำขอบคุณในความเสียสละในการปฏิบัติหน้าที่นะคะ และแม่ทัพที่ผลงานเยี่ยมจากฝั่งอีสานลงใต้ในครั้งนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นการส่งสัญญาณที่บ่งบอกถึงอะไรบางอย่างนะคะ ตรงนี้เนี่ยยังไม่ทราบแน่ชัดนะคะ แต่ว่าที่แน่ๆการโดดเข้ามาช่วยเสริมกำลังใจให้ทหารที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยต้องมีความสำคัญอย่างแน่นอนค่ะ ทั้งนี้นะคะทัพบกก็เคยให้กองทัพภาค 1 2 3 นะคะ ส่งกำลังทหารมาช่วยชายแดนใต้หลังจากปี 2546 แต่ว่าต่อมาค่ะในปี 2554 ได้ถอนกำลังกลับไป คงให้มีแต่เฉพาะกิจทหารพราน 11 เฉพาะกิจทหารพราน 22 และเฉพาะกิจทหารพราน 33 จากแต่ละกองทัพภาคยังคงเฝ้าอยู่ค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ